Sidechain คือตัวบทบาทที่สำคัญที่คุณจะสามารถเก็งกำไรในเหรียญ Cardano ตัวต่อไปได้นะครับ คืออีเวนต์ต่อไปได้หลังจากจบ Alonzo Hard Fork แล้ว ยังมี Sidecchain ที่คุณต้องรออยู่ และคุณสามารถเก็งกำไรต่อจาก Alonzo Hard Fork ตรงนี้ได้ ฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับคุณไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจาก Cardano วันนี้นะครับกำลังพัฒนา Sidecchain ที่ทำงานร่วมกับ Ethereum ได้นะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องไปชมตัวข่าวด้วยกัน ฉะนั้น Cardano อาจมี Sidecchain นะครับ Sidecchain ตัวนี้ผมจะเล่าคร่าวๆนะครับ ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับ Cardano ยังไงนะครับ คือทีมพัฒนาเนี่ยของ Sidecchain เนี่ยต้องบอกนะว่าเคยทำงานในการพัฒนาโปรเจกต์ของ Cardano นะครับ เขาก็มีแผนการอันดีที่จะทำงานร่วมกับ Ethereum นะครับ โดยเรื่องของการชำระค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับ โดยบริษัทเนี่ยชื่อ ดี ซี Spark นะครับ พยายามที่จะทำให้เครือข่ายของ Cardano เนี่ยใหญ่ขึ้นนะครับ เนื่องจาก Cardano เนี่ยเป็นเครือข่ายที่สันโดษหน่อยนะครับ อย่างเช่นภาษา Plutus นะครับ แล้วระบบเครือข่ายมันมีความเป็นเอกเทศนะครับ มันไม่เหมือนกับของ Ethereum โดยตรงอย่างสิ้นเชิง ฉะนั้นการทำงานแบบข้ามค่ายกันอย่างเงี้ยนะครับ มันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ ดังนั้น ดี ซี Spark นะครับ จึงตัดสินใจที่จะให้ Cardano เนี่ยทำงานร่วมกับ Ethereum ได้ ฉะนั้นการทำงานร่วมเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่ง เป็นอีกตัวแปรหนึ่งเหมือนกัน ที่ Cardano จะสามารถเชื่อมกับ Ethereum ได้ แต่ที่สำคัญสำหรับนักเก็งกำไรในเหรียญ Cardano สิ่งที่คุณต้องดูต่อไปนะครับ หลังจากเกิด Alonzo Hard Fork ในวันที่ สิบเอ็ด กันยา คือ ดี ซี Spark ฉะนั้นสิ่งนี้นะครับ เป็นสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากว่าถ้าหลัง Alonzo Hard Fork คุณจะไม่หมด passion ในการเก็งกำไร Cardano นั่นแน่แน่นอนนะครับ งั้นในตัวข่าวนี้ว่ายังไงบ้างนะครับ เขาบอกว่า Cardano อาจมี Sidecchain ตัวแรกสำหรับทำงานร่วมกันกับ Ethereum เพื่อใช้ในการชำระค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมหลังจาก ดี ซี Spark ประกาศพัฒนา Sidecchain ที่ชื่อว่า Milkomeda นะครับ หรือ เอ็ม วัน บนเครือข่ายของ Cardano กับเครือข่ายของ Ethereum โดยจะสามารถย้ายสินทรัพย์ระหว่าง Cardano ไปยังระบบนิเวศของ Ethereum ได้ ตามที่ ดี ซี Spark จะใช้ Virtual Machine นะครับ เพื่อเชื่อมต่อกับ Cardano จะใช้ Warp Cardano หรือเราเรียกตัวย่อว่า ดับเบิลยู เอ ดี เอ นะครับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดั้งเดิมในการชำระค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมนะครับ ฉะนั้นชาวฮอว์กินสันนะครับ ผู้ก่อตั้ง Cardano กล่าวว่าจะมีการพัฒนา Sidecchain เป็นส่วนที่สำคัญของวิสัยทัศน์ ก่อนที่จะเสริมว่า Milkomeda นะครับ เป็นส่วนเสริมที่มีคุณค่าต่อระบบนิเวศของ Cardano ส่วนเทคโนโลยีอย่าง Warp Smart Contract อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยให้ทีมเนี่ยปรับใช้ อี วี เอ็ม Compatible Smart Contract นะครับ บน Sidechain โดยไม่ต้องย้าย Smart Contract ของ Cardano ไปอย่าง Sidechain ของพวกเขานะครับ หรือ Sidechain ของอื่นๆนะครับ คือไม่ต้องย้ายนะครับ คือไอ้ตัวนี้จะเป็นตัวกลาง ฉะนั้น ดี ซี Spark มีความเกี่ยวข้องนะครับ ในเรื่องของความใกล้ชิดของ Cardano อย่างที่ผมเล่าไปเบื้องต้นนะครับ โดยผู้ก่อตั้งโครงการนะครับ เคยทำงานอยู่ที่ Emurgo นะครับ หน่วยงานเพิ่มศักยภาพนะครับ ความเร็วในการทำบล็อกเชนนั่นเอง และเป็นฝ่ายพัฒนาให้กับ Cardano ด้วยนะครับ ส่วนเหตุผลในการเปิดตัว Sidechain บน Cardano ไม่ได้มีไว้เพื่อขยายเครือข่าย แต่เพียงการเปิดใช้งานคู่กับสัญญาณร่วมกับ Ethereum เท่านั้นนะครับ ยังสามารถที่จะมีการขยายกลุ่มออกไปได้ อย่างเช่น Solana นะครับ ก็ในตัวของ Solana เนี่ยก็จะเป็นอีกบทบาทสำคัญที่ทาง Cardano นะครับ แล้วก็ทางทีมงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ดี ซี Spark เนี่ยตั้งใจที่จะทำงานนะครับร่วมกัน เพราะ Solana ตอนนี้มันมีระบบนิเวศ หรือว่ามันมีการพัฒนาระบบนิเวศต่อจาก Ethereum นะครับ มาได้ดีมากๆเลย ฉะนั้นเขาเตรียมและที่จะทำงานเชื่อมกันนะครับนั้นถ้าพูดโดยรวมนะครับ เครือเครือข่ายของ Cardano ถ้าพูดตรงๆนะครับ คือไม่สามารถเข้ากันได้กับ Ethereum Virtual Machine นะครับ เนื่องจากซอฟต์แวร์สำหรับการดำเนินธุรกรรมของ Ethereum และ Cardano แตกต่างกันนะครับ แม้ว่า Cardano กับได้นำนะครับ ยู ที เอ็กซ์ โอ มาใช้ในการทำธุรกรรมก็ตามนะครับ ทีม ดี ซี Spark ยังเปิดเผยต่อว่าพวกเขาจะมีแผนการนำ Sidechain ของ Cardano ไปเชื่อมกับเครือข่ายใน layer ที่หนึ่งอื่นๆนะครับ ด้วย Solana นะครับ เช่น Nico Across ซี อี โอ ของ ดี ซี Spark รู้สึกตื่นเต้นนะครับ ที่จะได้ทำงานร่วมกันนะครับ แล้วก็เป็นก้าวแรกของ Cardano ที่จะเชื่อมโดยใช้ Sidechain เนี่ยที่ชื่อว่า Milkomeda นะครับ จะไปเชื่อมกับแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ แต่ขอเริ่มเริ่มจาก Ethereum และไปอีก layer หนึ่งก็จะเป็น Solana ก่อนนะครับ ฉะนั้นแม้ว่า DApp นะครับ ตอนนี้ DApp จะเป็นกระแสมาแรงนะครับ และเป็นจำนวนมาก ได้ขยายเข้าไปสู่หลายบล็อกเชนแล้วก็ตามนะครับ แต่เครือข่าย Layer วันส่วนใหญ่ยังคงขาดการยอมรับในเรื่องของกระแสเงินสดนะครับ ฉะนั้น Ethereum เป็นแพลตฟอร์มที่มี Smart Contract ที่ใหญ่ที่สุด และได้กลายเป็น layer พื้นที่สำหรับ DeFi และ เน็กซ์ ด้วยเหตุผลที่ทำให้แพลตฟอร์ม layer หนึ่งนะครับ แข่งขันกันเป็นจำนวนมาก พร้อมกับเสนอความสามารถในทำการร่วมกันบางอย่างกับ Ethereum เพื่อจะช่วยให้ Sidecchain นะครับบนเครือข่ายนะครับใน Standalone อ่านี่นะครับในแบบ Standalone คือว่าบางทีนะครับในเครือข่ายที่มันเป็นเครือข่ายรองเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเครือข่ายที่ใหญ่นะครับถึงแม้ว่าบางครั้งเนี่ยมันมีระบบนิเวศอะที่มีความศักยภาพในการทำงานที่ดีกว่า Ethereum นะครับแต่หลายความสามารถมันก็ยังมีขีดจำกัดอยู่ที่จะไม่เท่า Ethereum นะครับฉะนั้นไม่ว่าอย่างไร Ethereum ตอนนี้ยังใหญ่ที่สุดนะครับไม่มีตัวอื่นที่จะช่วยได้ฉะนั้นพวกค่ายรองๆนะครับพวก layer รองๆเนี่ยเขาก็พยายามที่จะนำเสนออะไรบางอย่างที่จะเข้าไปทำงานร่วมกับ Ethereum ฉะนั้นข่าวของ Cardano วันนี้นะครับก็คือการทำเรื่องของอ่า Sidechain นะครับก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ Cardano รู้แล้วแหละว่าถ้าเกิดเขาจะพัฒนาโปรเจกต์ของเขานะครับหรือระบบนิเวศของเขาหรือโมเดล business model ธุรกิจของเขาไปได้เร็วเนี่ยยังไงก็ต้องมีความสัมพันธ์กับ Ethereum อยู่ดี ฉะนั้นการเกิด Alonzo Hard Fork นะครับแล้วก็จะการที่ Cardano จะมี DApp เนี่ยนะครับก็ต้องลุ้นกันในวันที่ สิบสอง กันยา ซึ่งอาจจะตามมาด้วยการเปิดตัว ดี ซี Spark ในส่วนของ Sidechain ซึ่งคาดหวังอย่างสูงนะครับสำหรับแฟนที่จะกลับมาครองใจ ADA อีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หมด Alonzo Hard Fork ไปแล้ว และไม่รู้ว่าจะเก็ง ADA ไปทางไหนต่อ แต่สำหรับผมนะครับผมเชื่อว่า ADA มาแน่นอนนะครับแล้วก็ในตลอดปีนี้น่าจะมีข่าวมีกระแสกันตลอดนะครับ แต่อาจจะ drop ลงหน่อยหลังจาก Alonzo Hard Fork นะครับเราก็จะมีเรื่องของ Sidechain นะครับที่จะเป็นบทบาทตัวต่อไปที่ถ้าเกิดใครชอบ Cardano ก็ต้องเก็งเอาไว้นะครับรอ Sidechain ตัวนี้นะครับที่จะเชื่อมต่อนะครับเพื่อจะทำให้ธุรกิจของ Cardano เนี่ยมันขยายใหญ่ขึ้น ข้อจำกัดนะครับคือสภาพคล่องเนี่ยแหละนะครับและผมก็คิดว่า Cardano ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเหมือนกัน คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจใน Cardano ในช่วงแรกนะครับมันก็จะไม่ได้เยอะอย่างที่เขาคาดนะครับงั้นเราก็ต้องดูกันต่อไป แต่ไม่ว่าอย่างไรเรามั่นใจใน ADA และเราหวังว่า ADA จะ go to the moon ไปด้วยกัน อยากให้ ADA นะครับไปถึง สิบ ดอลลาร์ด้วยกันนะครับในปีนี้เราก็ว่ากันนะครับและการพัฒนา DApp ก็จะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่ Cardano จะไป หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับดังนั้นวันนี้ก็เป็นบทบาทที่สำคัญของ ADA Coin หรือ Cardano นะครับดังนั้นใครเชื่อมั่งว่าใน Alonzo Hard Fork เนี่ยนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายนหรือ สิบเอ็ด กันยายนเนี่ย Cardano นะครับสามารถยืนราคาไป ร้อยห้าสิบ บาทได้หรือไม่ ถ้าไปได้กด หนึ่ง ไปไม่ได้กด สอง นะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ในกลุ่ม Line กลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย เข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาพูดคุยเพื่อเพิ่มมุมมองในการลงทุนด้วยกัน เพราะการลงทุนมันก็เป็นตัวช่วยให้สำหรับ การตัดสินใจของท่านจะกว้างขวางมากขึ้นนะครับ เราขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์สองตัวก่อนขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์นะครับ แนะนำว่าใครจะเข้ามาในกลุ่มให้ทักไปที่ Facebook ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ที่เพจนะนะครับ ที่เพจโอเค แล้วแล้วผมจะส่งลิงก์หรือ คิว อาร์ Code ไปให้นะครับ แล้วสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เราก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วย สาม ตัว ไม่ว่าจะเป็น Onson Copycat นะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งคือ Signal นะครับ Signal ใคร กลุ่มนี้นะครับ ผมต้องบอกเลยว่ามันเหมาะกับกลุ่มไหนนะครับ มันเหมาะกับอะไร เนื่องจาก Signal นะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่หรือเป็นกลุ่มที่ช่วยนะครับ ในการตัดสินใจใครชอบเล่นสาย short นะครับ ไม่ได้หมายถึงว่า short ตลาด future นะครับ หมายถึงว่าสายแบบสั้นเทรดระยะสั้น ผมแนะนำมากให้เข้าไปนะครับ เพราะว่าในนั้นจะมีการบอกมีรายงานหมดเลยนะครับ ว่าตลาดทั้ง spot future ควรจะไปทิศทางไหน ควรจะเล่นทิศทางไหนนะครับ ฉะนั้นเขามีความเชี่ยวชาญมากกว่านะครับ แล้วก็ลองเข้าไปได้ด้วยนะครับ แล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ลองหากลุ่ม Signal ได้เลย แต่สำหรับวันนี้นะครับ ก็ท่านผู้ชม ผมคิดว่า ADA Coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ